นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือเปลี่ยนหนี้เป็นอิสรภาพการเงินชีวิตที่ติดลบไม่ใช่จุดจบของความมั่งคั่งของจักรพงษ์เมธพันธ์หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเกี่ยวกับการเงินซึ่งก็เจาะลึกเรื่องการเป็นหนี้สินและผมเชื่อว่าคนยุคใหม่เสี่ยงที่จะมีหนี้สินมากกว่าคนยุคเก่ามากเพียงเพราะว่าเราต้องการที่จะเป็นหนี้บริโภคมากกันเป็นพิเศษเพราะว่าเราเห็นแอดเห็นโฆษณาเห็นสิ่งชวนเชื่อหรือสิ่งที่มันยั่วยวนจิตใจตั้งแต่เราตื่นนอนจนเราหลับไปในแต่ละวันเราจึงอยากได้อยากมีอยากเป็นเห็นเขามีแล้วก็อยากมีบ้างเราเข้าไปในโซเชียลมีเดียเราเห็นเขาลงทุนเห็นเขาเก็งกำไรเราเห็นเขาเล่นพนันเห็นสิ่งต่างๆที่เรายังไม่ได้ศึกษาอย่างดีแล้วว่าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆหรือเปล่าเราก็เข้าไปด้วยความไม่รู้เราก็ขาดทุนหรือเป็นหนี้ด้วยความไม่รู้ตามมาหลายคนไม่หนำซ้ำยังไปกู้หนี้นอกระบบที่เราไม่เคยคุ้นชินไม่เคยคุ้นเคยเพียงแต่ว่าเขาบอกว่าการันตีเลยจะได้เงินแน่นอนสมมุติอนุมัติปุ๊บเขาโอนเงินมาให้เลยแต่ดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยหรือต่อปีเฉลี่ยเนี่ยเกือบทะลุ 100% สิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือดอกเบี้ยคิดเป็นวันต่อให้คุณไม่รู้คุณก็ควรจะรู้ไว้บ้างว่าหนี้สินคืออะไรตอนนี้คุณยังไม่มีหนี้ไม่ใช่ว่าอนาคตคุณจะไม่มีหนี้จงเรียนรู้ก่อนตั้งแต่เนิ่นๆมันมีประโยชน์มากๆผมเลยตั้งคำถามขึ้นมาว่าเมื่อการเป็นหนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องกลัวแต่กลับกลายเป็นสิ่งที่เราจะต้องมุ่งมั่นและพยายามเพื่อใช้หนี้ให้หมดแน่นอนว่าโค้ชหนุ่มชอบเน้นย้ำว่าการเป็นหนี้ไม่ใช่การฆ่าใครตายเราไม่ต้องกลัวขนาดนั้นทุกอย่างเราสามารถที่จะเจรจาการคุยสนทนาได้หมดเพียงแต่เราต้องเผชิญหน้าอย่าหนีหนี้อย่าผิดชำระหนี้สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราควรจะพึงกระทำมันเหมือนกับที่ผมพูดเน้นย้ำอยู่บ่อยๆว่าเราอย่าหนีปัญหานั่นเองนั่นคือหน้าที่ของเราทุกๆคนแล้วมันเป็นหน้าที่ที่สำคัญอย่างยิ่งที่เราได้รับมอบหมายในการเกิดมาครั้งนี้ว่าเราอย่าเป็นคนหนีปัญหาปัญหาคือสิ่งที่เราต้องเผชิญและมันต้องถูกการแก้ไขเท่านั้นการมีหนี้มากกว่า 50% ของรายรับทั้งหมดนั่นคือสัญญาณเตือนของการมีภาระมากกว่าอำนาจในการใช้จ่ายวงเล็บทางที่ดีไม่ควรเกิน 50% แต่จริงๆแล้วการมีหนี้ไม่เกิน 50% เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายในยุคสมัยที่ผมบอกไปแล้วว่ามีสิ่งที่ยั่วยวนเต็มไปหมดเลยเราต้องการสิ่งต่างๆเต็มไปหมดของกินของใช้เทคโนโลยีมือถือทีวีตู้เย็นไมโครเวฟสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมกำลังจะบอกว่าเราทุกคนต้องการสิ่งต่างๆเทคโนโลยีต่างๆเพื่อมาอำนวยความสะดวกเพื่อให้เราอวดอ้างว่าเราก็มีเหมือนกันบางคนซื้อของเพื่อมาเป็นภาพลักษณ์ของเราเพื่อมาเป็น image ที่ดูดีต่อชีวิตเราซึ่งในความเป็นจริงแล้วมูลค่าที่เราต้องเสียไป การตื่นเป็นทุกข์และนอนหลับเป็นทุกข์เนี่ยมันไม่คุ้มกับ image ที่เราได้รับเลยต่อให้ผู้คนเขาชื่นชมเราเขาก็จะลืมเลือนไปตามกาลเวลามันไม่ได้หมายความว่าเรามีสิ่งนี้แล้วเขาจะชื่นชมเราตลอดชีวิตมันไม่ใช่ถึงแม้เขาจะชื่นชมเขาก็เต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาเราสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นตัวตอบโจทย์ในชีวิตอย่างแท้จริงหากเราไม่สามารถจ่ายหนี้ได้เราก็ควรจะติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องการชำระหนี้ของเราเลือกว่าจะยืดเวลาออกไปหรือว่าพักชำระหนี้ชั่วคราวแน่นอนหนังสือเล่มนี้มีรายละเอียดที่ยิบย่อยที่เพียงพอในการที่เราจะเรียนรู้กับการเป็นหนี้การหลีกเลี่ยงในการเป็นหนี้แล้วก็การชำระหนี้อย่างถูกวิธีใครก็ตามที่มีปัญหาเรื่องหนี้ในช่วงนี้ผมแนะนำให้หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอ่านและแน่นอนหนังสือเล่มนี้มีปกใหม่หนังสือที่ผมอ่านก็คือปกใหม่ล่าสุดของโค้ชหนุ่มนั่นเองซึ่งชื่อหนังสือเหมือนกันเลยเนื้อหามีความคล้ายคลึงกันเพียงแต่ว่าอาจจะปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆให้มันเข้ากับหนังสือเล่มใหม่เท่านั้นเองแต่โดยรวมแล้วเหมือนกันหน้าที่เราคือเลือกหนังสือที่เราคิดว่าเราอยากที่จะอ่านมันเล่มเก่าอาจจะดูใหญ่กว่าเล่มใหม่เราอาจจะจับถนัดมือมากกว่าก็ไม่เป็นไรเลือกเล่มเก่าก็ได้เพราะเนื้อหาก็คล้ายกันแต่ถ้าใครอยากจะดูเวอร์ชั่นใหม่ที่มันไซส์เท่ากับ Money 101 ที่เป็นเล่มการเงินพื้นฐานโค้ชหนุ่มคุณก็เลือกเล่มนั้นเพราะว่าขนาดหรือไซส์มันเท่ากันคุณจะได้เก็บเป็นคอลเลกชันเพื่อสะสมต่อไปแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่หนี้เกิดขึ้นคุณจะยืดเวลาออกไปหรือคุณจะหยุดพักชำระหนี้คุณก็ต้องเจรจาอีกเช่นเดียวกันมันไม่ใช่ว่าคุณจะเปลี่ยนเรื่องหรือว่าจะพยายามหนีหนี้การผิดชำระหนี้ทำให้เครดิตคุณเสียซึ่งสิ่งนี้มันกระทบต่อความน่าเชื่อถือของคุณต่อการกู้ครั้งใหม่และการที่เรามีโอกาสที่จะเพิ่มดอกเบี้ยในการกู้ในอนาคตอย่างมหาศาลเพราะยิ่งเมื่อไหร่ที่เราเครดิตน้อยเราก็ยิ่งมีโอกาสผิดนัดชำระหนี้เยอะธนาคารหรือว่าสินเชื่อเนี่ยเขาก็จะปล่อยดอกเบี้ยให้กับเราสูงซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราสัมพันธ์กันการรักษาเครดิตการรักษาความน่าเชื่อถือเป็นหน้าที่ของเราทุกๆคนเมื่อเรามีหนี้หลายรายการเราจำเป็นจะต้องดูว่ารายการไหนควรจะต้องใช้หนี้ให้หมดเป็นอันดับแรกสิ่งที่ต้องโปะหนี้ก่อนคือ 1. ดอกเบี้ยสูงและ 2. เงินต้นต่ำเราต้องลองเช็คเลยว่าเราเป็นหนี้หลายรายการบางคนเป็นหนี้บัตรเครดิตเป็นหนี้สินเชื่อบ้านบางคนเป็นหนี้สินเชื่อบริโภคเราเป็นหนี้มากมายบางคนผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรก็แล้วแต่หน้าที่เราคือรู้ว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่ถ้าต่อปีมันสูงมาก20 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเราตัดมันก่อนได้หรือเปล่าเราเอาเงินพิเศษถ้าเกิดสมมุติเป็นเงินโบนัสเราได้ต่อปีเนี่ยเราได้เงินโบนัส3เดือน4เดือนเราเอามาโปะตรงนี้ดูดีไหมเราก็เลือกที่จะโปะดอกเบี้ยแพงก่อนเพราะเรารู้แล้วว่าดอกเบี้ยเยอะโอกาสทบต้นมันก็มีมากและอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะกัดกินเงินเราในอนาคตอย่างมหาศาลตัวต่อไปที่เราจะดูก็คือเงินเนี่ยมันพอที่จะตัดเงินต้นหรือว่าโปะเงินต้นที่เงินต้นน้อยได้ไหมเช่นเรามี 10,000 สุดท้ายจากเงินโบนัสที่มี 100,000 เราโปะตัวดอกเบี้ยสูงไปแล้วเราก็ลองมาโปะตัวที่เป็นเงินต้นต่ำดูมันก็จะได้เพิ่มกำลังใจในการโปะหนี้มากยิ่งขึ้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องนำไปใช้เพื่อที่มันจะเป็นการเสริมสร้างกำลังใจ ในการใช้หนี้ของเราอย่างมีประสิทธิภาพสุดท้ายนี้ทั้งนี้กระแสเงินสดในชีวิตจำเป็นอย่างยิ่งหากยิ่งเราเป็นหนี้เราก็ควรที่จะเก็บออมไว้บางส่วนด้วยไม่ใช่ให้เอาเงินไปใช้หนี้ทั้งหมดเพราะการอดออมจะทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้นแล้วนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมเชื่อว่าคนเป็นหนี้ต้องการคือกำลังใจในการใช้หนี้ต่อไปผมเชื่อเสมอว่าการเป็นหนี้มันเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่อยากจะมีแต่แน่นอนการเป็นหนี้ก็มีทั้งหนี้ดีหนี้เสียคุณต้องเรียนรู้กับมันว่าคุณควรจะใช้หนี้ไปกับอะไรการเป็นหนี้เพื่อผลิตกระแสเงินสดก็เป็นสิ่งที่สมควรทำเขาเรียกหนี้ดีมันก่อเกิดรายได้มันก่อเกิดกระแสเงินสดตามมาแต่ถ้าเกิดสมมติคุณกำลังถือหนี้เสียแน่นอนคุณต้องรีบโปะหนี้ใช้หนี้ก่อนที่อะไรอะไรมันจะสายเกินแก้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมเชื่อว่ากำลังใจที่สำคัญที่สุดคือการที่คุณแบ่งเงินออมไว้กับตัวคุณเองอย่าใช้เงินทั้งหมดไปกับการใช้หนี้เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ถึงแม้หนี้จะหมดแต่เราไม่มีเงินออมเลยวันหนึ่งคุณก็จะไม่สามารถลงทุนได้การใช้หนี้มันเป็นต้นทางเท่านั้นที่เราจะต้องอยู่อย่าง stable ก่อนหรืออยู่อย่างนิ่งๆก่อนเมื่อเรานิ่งๆหรือทรงตัวได้แล้วเราก็จงออมเงินและเราเอาเงินออมเนี้ยไปลงทุนในสินทรัพย์ได้ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีในระดับ 5-10% ก็แล้วแต่นั่นคือหน้าที่ของเราทุกๆคนที่เราต้องหมั่นศึกษาหาความรู้ว่าเราควรจะใช้ชีวิตไปในทิศทางใดอย่าพยายามเชื่อใครว่าเขารู้วิธีการลงทุนได้ดีกว่าเราเราทุกคนมีความคิดเหมือนกันเราทุกคนเกิดมาเป็นมนุษย์เหมือนกันเราสามารถศึกษาหาความรู้ได้เหมือนกันเราทุกคนเท่ากันไม่มีใครเก่งกว่าแค่เขามีเวลาและมีความรู้มากกว่าเราหน้าที่เราคือหาความรู้ป้องกันความเสี่ยงและอย่าเป็นหนี้อีกไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรผมเชื่อว่าคุณจะต้องใช้หนี้จนหมดแล้วก็สามารถลงทุนอย่างชาญฉลาดในยุคสมัยที่เงินเฟ้อสูงข้าวของแพงแล้วแถมยังมีตัวเลือกการลงทุนมากมายผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ